สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันช่วงกลางวันนะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ มีหลักสิบหลักร้อยนะคะ มีไม้ป้ายไม้ด่างบอนเก่ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ใครรอใบไผ่ก็มีมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปชมบอนสีสวยๆเช่นเดิมนะคะ มีมาแบ่งใครสนใจสามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ หรือว่าถ้าใครมีไลน์สแกน QR Code ไลน์เพิ่มเพื่อนกันไว้มุมบนซ้ายมือได้เลยนะคะ ค่ะก็สำหรับการจะส่งนะคะ หนูส่งทางไปรษณีย์ไทยค่าส่ง 30 บาทนะคะ ใครเก็บเงินปลายทางสามารถแจ้งได้นะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบบอนสีนะคะ ก็สามารถลองสั่งได้นะคะเผื่อสนใจอยากจะลองปลูกบอนสีนะคะ ที่สวนนะคะ สามารถสั่งได้กี่ต้นก็ได้นะคะ1ต้น2ต้นหนูก็ส่งให้นะคะเผื่อใครอยากลองไปเลี้ยงดูก่อนนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยวันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมกันได้นะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมเลยนะคะ มาดูต้นแรกกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นหมอปริญญานะคะใบป้ายนะคะ ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะคะ วันนี้ก็มีมาแบ่งด้วยนะคะ อยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ หมอปริญญาใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งได้เลย อันนี้จะเป็นไม้ที่ใบนะคะ เขาจะหูชิดกันเกยกันเลยนะคะ ตัวนี้ใบปอมสวยนะคะ หมอปริญญาต้นละ100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นมหาราชนะคะ มหาราชเป็นไม้ป้ายบอนเก่าเหมือนกันนะคะ จะออกเป็นชมพูเขียวนะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะก้านจะออกสีแดงละเลือด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาท มีชื่อว่ามหาราชนะคะ มหาราช อันนี้จะเป็นเทราปตีนะคะ เทราปตีไซส์นี้จะอยู่ที่ราคาเอาไป90 บาทนะคะ เทราปตี อันนี้เป็นไม้ที่เปิดด่างด้วยนะคะ นี่เริ่มด่างมานิดหน่อยแล้วนะคะ เทราปตี อันนี้จะเป็นมหาสมบัตินะคะ แต่จะเป็นแบบไม่ป้ายนะคะ จะเป็นเส้นใบกับกระดูกใบตัดกันเฉยๆนะคะ ตัวนี้จะไม่ป้ายมานะคะ ใครสนใจมหาสมบัติไซส์นี่ค่ะ มหาสมบัติไซส์4นิ้วก็จะอยู่ที่ราคา30 บาทนะคะ เป็นมหาสมบัติที่ไม่ป้ายนะคะนี่เผื่อใครชอบแบบไม่ป้ายค่ะ สีสวย ขวัญดาวนะคะ ขวัญดาว ขวัญดาวก็จะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะสำหรับขวัญดาวเขาจะเป็นไม้เปิดค่ะ เปิดเขียวอ่อนเขียวเข้มแล้วก็เม็ดแดงนะคะ นี่ค่ะทรงใบยาวๆเม็ดจะเยอะๆนะคะ เม็ดสีแดงๆเยอะๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นนางฟ้านะคะ นางฟ้า อันนี้จะอยู่ที่ราคาเอาไป25 บาทนะคะสำหรับนางฟ้าเนี่ยเขาจะเป็นพื้นขาวทั้งหมดนะคะ หรือว่าบางท่านก็จะเรียกว่านางฟ้าจำแลงนะคะ ตัวนี้ใบจะดกๆพุ่มๆค่ะ เอาไป25 บาทนะคะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ออกส้มๆนะคะ นี่ส้มๆแล้วก็กระดูกออกขาวนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป ขออยู่ที่70 บาทนะคะ ลูกไม้ตัวนี้ฟอร์มพุ่มใบดกมากนะคะ ขออยู่70นะคะ เป็นลูกไม้ส้มขาวแล้วกันนะคะ มีเปลือกเขียวมาด้วยนะคะ สีสวยมากทรงใบดีนะคะ นี่อันนี้เป็นไม้เก่าหนูไม่ทราบชื่อนะคะ อันนี้ก็จะแบบนี้ค่ะ เริ่มกัดลวดลายออกขาวๆมานะคะ ใครรับนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่40 บาทนะคะ ไม้เก่าไม่ทราบชื่อขอ40นะคะ ก็จะเป็นไม้เก่ากัดขาวแล้วกันนะคะ40 บาทค่ะ ใครสนใจต้นนี้ก็บอกว่าไม้กัดขาวแล้วกันนะคะ หรือใครชอบโทนขาวนะคะ ขาวเปลือกเขียวแบบนี้นะคะ สีสบายตาไปอีกแบบนึงนะคะ อันนี้นะคะ นี่อันนี้ไม่มีชื่อเหมือนกันนะคะ เป็นลูกไม้ขาวเขียวนะคะ จะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ50 บาททรงใบสวยมากนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นใบไผ่นะคะ โทนออกชมพูเปิดพาสเทลนิดนึงนะคะ อันนี้ใครรับนะคะ หนูขออยู่ที่60 บาท เป็นไผ่ชมพูหมายเลข1นะคะ สีสวยมาก นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะคะ ลูกไม้ด่าง อันนี้สีสวยค่ะ สีจะออกส้มๆแดงๆนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคา90 บาทนะคะสำหรับลูกไม้ด่างนะคะ นี่ต้นละ90ค่ะ ใครสนใจนะคะ ใบกลมๆป้อมๆน่ารักมากค่ะ อันนี้เป็นกาบมีแข้งนะคะ แล้วก็ด่างมาด้วยนะคะ นี่เปิดด่างมาด้วยนะคะ ไม่มีชื่อเหมือนกันนะคะ นี่ตัวนี้สวยนะคะ ใครรับนะคะ หนูขออยู่ที่50 บาทนะคะ บอกว่ากาบด่างมีแข้งก็ได้ค่ะ มันจะออกโทนหวานๆชมพูด้วยนะคะ นี่มีแข้งมาด้วยนะคะ50 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นวิจิตรจินดานะคะ วิจิตรจินดา ไม้ป้ายค่ะ แล้วก็เป็นไม้กระดูกด้วยนะคะ เส้นใบเขาจะชัดเข้มๆนะคะนี่ เนี่ยค่ะไซส์นี้นะคะจะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะสำหรับวิจิตรจินดานะคะ สีสวยโทนเข้มนะคะ แล้วก็ป้ายออกโทนแบบป้ายเขียวขาวแบบนี้นะคะ ต่อไปอันนี้มีชื่อว่ากุมารนะคะ กุมารอันนี้ใบล่าสุดนะคะ เพิ่งกลางยังกลางไม่เต็มที่นะคะใครสนใจนะคะสำหรับกุมารนะคะ จะอยู่ที่ราคาเอาไป90 บาทนะคะ กุมารค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้วเปิดด่างมาแล้วนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะสำหรับเจ้าปอแก้วไซส์นี้นะคะเขาเปิดด่างมาแล้วค่ะนี่แต่ละต้นเปิดด่างทั้งนั้นเลยนะคะ ขออยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ เจ้าปอแก้วนะคะ เป็นไม้ใบแบบว่าห่อๆหน่อยนะคะ เป็นแบบถ้วยๆทรงถ้วยๆเนี่ยค่ะนี่เปิดด่างนะคะ เป็นไม้ใบกลมค่ะ ต่อไปจะมีลูกไม้เปิดมาแบ่งนะคะ เป็นลูกไม้เปิดนี่จะมีเดี๋ยวหนูให้ดูมันมีอยู่3โทนหลักๆเลยนะคะ นี่ มีออกเปิดแดง เปิดชมพู เปิดเขียวในชมพูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เป็นหมายเลขแล้วกันนะคะ จะได้จำง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะมาดูเปิดแรกก่อนนะคะ มันกลืนกับพื้นหลังหนูนิดนึงนะคะ จะดูยากหน่อยเดี๋ยวนะคะเนี่ยค่ะ เปิดประมาณนี้นะคะ จะออกเปิดโทนแบบเปิดเขียวเปิดเขาเรียกอะไรเขียวอ่อนเขียวเข้มแล้วก็มีจุดตรงกลางนะคะ อันนี้ขอเป็นหมายเลข21หรือ21นะคะ ใครรับหนูขออยู่ที่ต้นละ30 บาทนะคะ30 บาท นี้หมายเลข22นะคะ22นี่เปิดสวยมากนะคะ แล้วก็จุดตรงสะดือใบจะออกสีชมพูนะคะ อันนี้ให้ไปหมายเลข22นะคะ ราคา30 บาทนะคะหลอดใหม่กำลังมาเลยต้นนี้ต่อไปจะเป็นเปิดชมพูนะคะอันนี้หนูขออยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ ใบใหญ่นะคะนี่ นะคะสวยมากนะคะอันนี้จะเป็นเปิดชมพูมาด้วยนะคะ ขอ50 บาท เป็นหมายเลข23นะคะ23นี่ ต่อไปเปิดอันนี้ออกเปิดแดงหน่อยนะคะ แต่ก็มีความหัวใบเขียวเปิดมาสวยเลยนะคะ อันนี้ขอหมายเลข24นะคะ ขอราคา50 บาทนะคะ หมายเลข24ต่อไปไม้ใบยาวนะคะ มีชื่อว่าหริพุนชัยนะคะหริพุนชัย อันนี้หนูขออยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะหริพุนชัยจะเป็นโทนน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มมีลวดลายมาแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้บัวแก้วนะคะ เป็นใบกลมๆค่ะนี่เปิดด่างมาแล้วนะคะ ใครรับบัวแก้วต้นนี้นะคะ ขออยู่ที่ราคาไป90 บาทนะคะ ใบกลมถ้วยเปิดด่างนะคะ โอ้อันนี้สวยมากนะคะ นี่ป้ายสวยๆเลย อันนี้คือภูพิงนะคะภูพิงนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ภูพิงนะคะ ไซส์นี้จะขออยู่ที่100 บาทนะคะต้นนี้ขอ100 บาท ใครรับต้นในคลิปแจ้งต้นในคลิปได้เลยนะคะ แต่มีสำรองอีกนะคะ ใครสนใจมากกว่า1ต้นหรือว่าอยากได้ไปเลี้ยงฟอร์มกอนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับภูพิงก็จะมีต้นแบ่งอีกนะคะ แต่วันนี้หนูเอามาให้ดู1ต้นนะคะสำหรับภูพิงเอาไป100 บาทนะคะต้นนี้เป็นไม้ป้ายบอนเก่านะคะ สีชมพูเงาเงานะคะนี่แล้วก็ป้ายเขียวนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นสุรพลนะคะ สุรพลตับนักร้องนะคะอันนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะ สีสวยมากเนี่ยค่ะ สุรพลค่ะนี่ค่ะอันนี้นายมั่นปืนยาวนะคะ พื้นเขาจะเขียวนะคะ แล้วก็กัดแดงมานะคะ ตอนโต อันนี้เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ ก็จะมีแบ่งนะคะ ต้นละ60 บาทนะคะ นายมั่นปืนยาวนะคะ เป็นไม้เก่าเนี่ยค่ะ เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆใบเขาจะเขียวเลยทั้งใบนะคะ พอโตขึ้นเขาก็เริ่มกัดแดงมาเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอออกใบใหม่ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ นี่อันนี้อสูรอินทานะคะ เป็น2ต้นคู่เลยนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ ใครรับอสูรอินทากระถางนี้นะคะ มีต้นมีเขาเรียกอะไรมีแค่กระถางนี้กระถางเดียวนะคะสำหรับอสูรอินทาใครรับนะคะ2ต้นคู่เลยหนูขออยู่ที่ราคาไป 150 บาทนะคะ150 บาทสำหรับอสูรอินทานะคะ นางรากสดแผงแดงนะคะจะเป็นแผงแดงใบยาวสวยมากนะคะสี นี่นะคะสีสวยสีแดงปัดเลยนะคะใครรับนะคะอันนี้เหมือนจะมีหน่อมาด้วยนะคะ มีหน่อจริงๆด้วยอันนี้ใครรับหนูขออยู่ที่ราคาไป70 บาทนะคะ70 บาทนางรากสดแผงแดงนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นปราสาททองนะคะไซส์นี้คือกัดเรียบร้อยนะคะใครรับนะคะต้นนี้นะคะวันนี้มีมาแบ่งต้นเดียวนะคะปราสาททองเดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มจะมาอัปเดตให้นะคะใครรับต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป130 บาทนะคะ130 บาทสำหรับปราสาททองหน้าแจ่มๆนะคะ อันนี้เจ้าฟ้ากุ้งนะคะเจ้าฟ้ากุ้งนี่สวยมากลายมาแล้วนะคะอันนี้จะมีตำหนิขอบใบนิดนึงคือมันอยู่นอกตู้ค่ะใบมันเลยโดนแดดเผานะคะช่วงหนึ่งอันนี้เป็นฟอร์ม2ใบ1หลอดนะคะแต่ถ้าใครรับนะคะหนูให้ไปราคาพิเศษเลย50 บาทนะคะปกติเจ้าฟ้ากุ้งหนูขายอยู่100 บาทนะคะอันนี้หนูขอ50 บาทนะคะเจ้าฟ้ากุ้งค่ะอันนี้จะเป็นเขื่อนนะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสำหรับเขื่อนป่าสักจะเป็นโทนแดงมาเลยอันนี้บัวหิมะนะคะบัวหิมะก็จะออกโทนขาวนะคะโตขึ้นก็จะมีแบบชมพูระเรื่อมานะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา60 บาทนะคะสำหรับบัวหิมะนะคะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มฟอร์มเตี้ยนะคะตัวเนี้ยใบแข็งมาก นี่ค่ะอันนี้เมืองพิจิตรนะคะเป็นไม้ใบยาวนะคะดูทรงใบเขาสิคะอันนี้ก็จะมีแบ่งด้วยนะคะอยู่ที่ราคา100 บาทเป็นไม้เก่านะคะมีชื่อว่าเศรษฐีเมืองพิจิตรนะคะเศรษฐีเมืองพิจิตรเมื่อกี้หนูบอกแค่เมืองพิจิตรใช่ไหมคะ คนละแบบนะคะหนูพูดผิดอันนี้เป็นใบยาวนะคะชื่อว่าเศรษฐีเมืองพิจิตรเป็นไม้เก่านะคะหายากแล้วค่ะตัวเนี้ยใบแดงยาวนะคะแล้วก็กัดลายขาวนะคะอันนี้ได้แพ็คคู่ไปนะคะเป็นผีเสื้อสมุทรกับหงเหินนะคะนี่หงเหินอยู่ต้นหนึ่งนะคะใครรับนะคะต้นนี้นะคะให้ราคาพิเศษเลยแพ็คคู่คุ้มๆไปเลยขออยู่ที่60 บาทนะคะผีเสื้อสมุทรกับหงเหินนะคะนี่หรือใครอยากได้ผีเสื้อสมุทรเดี่ยวๆตอนนี้ก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะแต่วันนี้น่าจะไม่ได้หยิบมานะคะนี่ฟอร์มประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่ามีต้นเดียวนะคะก็จะอยู่ที่50 บาทนะคะแต่อันนี้แพ็คคู่ค่ะให้ไป60 บาทได้หงเหินไปอีก1ต้นเลยนะคะอันนี้จะเป็นงามวงวานแผงนะคะเขาจะเป็นปกติงามวงวานจะเป็นหน้าแดงๆนะคะแล้วก็ป้ายมานะคะนี่แต่อันนี้จะเป็นหน้าแผงนะคะเขาจะเป็นเขียวแล้วก็ป้ายมาแทนนะคะใครรับนะคะต้นนี้ขออยู่ที่50 บาทนะคะ50 บาทแล้วก็มีเม็ดแดงๆบนพื้นใบนะคะนี่ค่ะอันนี้นางรากสดป้ายนะคะป้ายสวยๆเลยวันนี้มีมาแบ่ง1ต้นนะคะจะอยู่ที่ราคา90 บาทนะคะนางรากสดป้ายนะคะป้ายแดงสวยมากนะคะ นี่ค่ะนี่เป็นลูกไม้นะคะ จะเป็นหูดำๆแบบนี้ค่ะเขาเรียกหูแบบเหมือนบางคนก็เรียกหลังเต่านะคะ ลักษณะเด่นจะอยู่ตรงหูใบตรงก้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นออกโทนเปิดชมพูนะคะ ใครรับขอเป็นลูกไม้รหัส A นะคะ นี่ให้ดูตรง โคนใบนะคะ ลูกไม้รหัส A หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป 50 บาทนะคะ มันเหมือนเป็นช่อค่ะพอช่อขึ้นมาแล้วก็ออกใบแบบนี้นะคะอันนี้เป็นลูกไม้ตัว Y นะคะ รหัสตัว Y ดูช่อใบสิคะสวยมาก ช่อใบคล้ายๆต้นเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าใบมันจะทรงใบคนละแบบเนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสีแดงสดเลยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาไป 90 บาทนะคะ ลูกไม้รหัสตัว Y ค่ะ ช่อสวยมากนะคะ มันใบแข็งแล้วก็ตั้งช่อดีนะคะ เป็นฟอร์มช่อสวย อันนี้เป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ บางท่านก็จะบอกคล้ายพญามนเลยนะคะ แต่อันนี้เขาไม่มีชื่อนะคะ อันนี้นะคะหนูให้ไปราคา 35 บาทนะคะ บอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ บอกว่าตัวคล้ายพญามนก็ได้นะคะ 35 บาทค่ะ อันนี้ทองประกายแสดนะคะ ป้ายมาด้วยนะคะ ตัวนี้นี่ อันนี้เป็นฟอร์ม2ใบนะคะ ใครรับนะคะ หนูขออยู่ที่ราคาไป 60 บาทนะคะ ทองประกายแสดนะคะ สวยมากค่ะตัวนี้ อันนี้อันดามันนะคะหน้าเข้มสวยมาเลย เขาจะมีเม็ดชมพูหวานตัดกับพื้นเข้มน้ำตาลนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ อันดามันค่ะ อันนี้อินทรชิตหน้าทองนะคะ อินทรชิตหน้าทอง ไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ กัดลายมาแล้วนะคะอินทรชิตหน้าทองนะคะ นี่สวยเลยนะคะ ไม้เก่าค่ะตัวนี้ อันนี้จะเป็นพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์ให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ พระนารายณ์จะเป็นในแดงแล้วก็ขอบเขียวนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเทวีสุริยาแบบไม่ป้ายนะคะ ขออยู่ที่ราคาไป 50 บาทนะคะ เทวีสุริยาไม่ป้ายค่ะ เขาจะปกติเขาจะป้ายชมพูมานะคะ นี่แต่อันนี้ผ่ามาแล้วเขาไม่ป้ายนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นกระบี่ในร้อยนะคะ กระบี่ในร้อยไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ จะเป็นไผ่ด่างนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นเพชรสีนินนะคะ หรือว่าลูกไม้ดำของพ่อนั่นเองนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ เป็นไม้ที่ชอบนอกตู้นะคะ ใบจะแข็งนะคะ ตัวนี้เพชรสีนินค่ะ นี่ค่ะอันนี้สุนทรภู่นะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะสำหรับสุนทรภู่นะคะ นี่ใบแข็งก้านแข็งค่ะ ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ เดี๋ยวพอโตขึ้นนะคะ สีเขาก็จะออกแบบเหมือนเอาชมพูมาฉาบอะค่ะ อันนี้ก็เริ่มขึ้นมาลายมาแล้วนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นสุนทรภู่คู่กับคุณหญิงทองม้วนนะคะ แต่เขายังไม่ชมพูนะคะ คุณหญิงทองม้วน อันนี้หนูขออยู่ที่ราคาไป 70 บาทนะคะ 70 บาท นี่ค่ะนี่เป็นใบไผ่เบอร์2นะคะเบอร์2ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะเบอร์2ค่ะไผ่เหลือบสวยมากนะคะอันนี้ไผ่เบอร์3นะคะอันนี้เหมือนกลางใบจะเริ่มเนี่ยค่ะสะกิดด่างมาบ้างแล้วนะคะขออยู่ที่60 บาทค่ะไผ่เบอร์3นี่ค่ะฟอร์มสวยค่ะเดี๋ยวพาไปชมสวนกันต่อเลยนะคะใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะวันนี้ก็มีมาแบ่งให้เลือกชมนะคะเดี๋ยวจะพาไปเลือกกันต่อค่ะเผื่อว่าท่านใดชื่นชอบบอนสีนะคะอันนี้พามาชมตอนกลางวันนะคะแดดตอนนี้น่าจะประมาณ 11 โมงนะคะตอนหนูอัดคลิปอยู่เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นแสงประมาณนี้นะคะอันนี้อยู่ใต้สแลนนะคะแต่อันนี้จะมีร่มไผ่นิดนึงเดี๋ยวหนูให้ดู นี่นะคะประมาณนี้นะคะอันนี้ไม่ได้ขึงเพิ่มนะคะก็จะใช้ แผ่นเดียวนะคะแต่อันนู้นจะเห็นได้ว่าตอนแรกหนูก็ใช้สแลนสีเขียวนะคะถ้าใครใช้สีเขียวอยู่นะคะหนูแนะนำให้เปลี่ยนเพราะว่าไอ้สีเขียวเนี่ยมันจะทำให้ไม้เรามันไม่มีสีนะคะเพราะหนูเคยลองแล้วสีซีดเลยนะคะอ๋อแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมสุนทรภู่นะคะเดี๋ยวเดินไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะคะ นี่กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ ไปค่ะ เห็นอยู่ตรงนู้นพอดีนะคะสุนทรภู่นะคะอยู่ไหนเอ่ยนี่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  นี่นะคะ ใบจะล้มไปหนึ่งใบแล้วนะคะอันนี้สุนทรภู่นะคะวันนี้ก็มีมาแบ่งด้วยนะคะต้นละ50 บาทเวลาโตขึ้นก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะแบบพื้นเขียวแล้วก็ชมพูเงาขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ กอนี้พญาสุรเสนนะคะ ใบยาวนะคะเดี๋ยวหนูไปหาก่อนว่ามีต้นแบ่งหรือเปล่านะคะ สวยมากค่ะต้นนี้อันนี้สีกาญจนาภิเษกนะคะหน้าดั้งเดิมนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนูขอเอาไป80 บาทนะคะ80 บาทสีกาญจนาภิเษกหน้าเดิมนะคะเป็นป้ายด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะทองประกายแสดนะคะเวลาโตขึ้น สีสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ไก่แดงนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะไก่แดงวันนี้มีมาแบ่งต้นเดียวนะคะไก่แดงเหมือนจะเริ่มมีหัวมาแล้วด้วยนะคะนี่ค่ะพญาสุรเสนนะคะเจอหนึ่งต้นนะคะเป็นใบเดียวนะคะน่าจะเป็นลงหัวนะคะตัวเนี้ยเป็นไม้นอกตู้นะคะใครรับนะคะหนูขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะพญาสุรเสนนะคะอันนี้ไก่ทองประเสริฐนะคะเป็น2หน่อเลยนะคะเนี่ยมี2ต้นเลยนะคะ นี่อันนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทเป็นไม้นอกตู้เช่นเดียวกันนะคะเป็นไม้ลงหัวค่ะบางทีเขายุบลงหัวช่วงหน้าร้อนนะคะบางทีเนี่ยค่ะพอได้น้ำได้ฝนเขาก็งอขึ้นมาใหม่นะคะตัวนี้อันนี้มัจฉานุนะคะมัจฉานุเป็นไม้ตับรามเกียรติ์เช่นเดียวกันนะคะอันนี้มี2ต้นในกระถางนะคะขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะมัจฉานุค่ะ อันนี้สวยมากค่ะอันนี้เป็นเทพนรสิงห์นะคะ แต่ว่าอันนี้อ๋อมีแข้งด้วยนะคะ นี่แข้งน้อยๆนะคะ มีหูใต้ใบนะคะ แอบดูก่อนอันนี้มีหรือเปล่า นี่ค่ะ ก็ถ้าใครรับนะคะนี่ฟอร์ม2ใบนะคะ น่าจะมีหัวน้อยๆแล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาไป100 บาทนะคะ เทพนรสิงห์นะคะ อันนี้เทพอมรินทร์นะคะ เวลากัดนะคะที่หนูบอกกัดชมพูนะคะ อันนี้น่าจะมีหัวแล้วนะคะ เป็น1ใบกับอีก1รอยกำลังจะแทงนะคะ ใครรับนะคะ เทพอมรินทร์ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาไป80 บาทนะคะ กัดสีชมพูใบแข็งค่ะ อันนี้จะเป็นดาราสวรรค์นี่ค่ะ ถ้าหนูจำชื่อไม่ผิดนะคะ ดาราสวรรค์ใบหยักๆนะคะ แล้วก็แบบมันจะมีเม็ดแดงๆกระจายทั่วใบเลยนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นฟอร์ม1ใบ1หลอดนะคะ ใครรับนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะ ดาราสวรรค์ค่ะนี่เป็นไม้นอกตู้นะคะ ดินจะเละนิดนึงนะคะ ชุดนี้มันเพิ่งเขาเรียกอะไรงอกออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เผื่อใครสนใจนะคะ เนี่ยค่ะลูกไม้ อันนี้ต้นแม่ของรหัส A เนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าเวลาแก่ตัวนะคะ เขาจะแบบเข้มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ดูสังเกตทรงใบนะคะ ความหูใบนี่ก็ยังเป็นเอกลักษณ์อยู่นะคะ นี่เปิดมาด้วยนะคะนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็น นางมณโฑนะคะ นางมณโฑสีชมพูแป๊ดๆเลยนะคะ ชมพูสวย นี่ข้างๆกันนะคะ จะบอกว่าแจ่มมากนี่ค่ะ ถ้าแบบใบไม่เปื้อนนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือสุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิ เป็นไม้เก่าใบแดงนะคะ แดงเงาจริงๆนะคะ สวยมากนะคะ สุวรรณภูมิ ก็มีมาแบ่งหลากหลายไซส์เลยนะคะ มี4นิ้ว มี6นิ้วนะคะสำหรับสุวรรณภูมินะคะ สีแจ่มมากนะคะ นี่ค่ะอย่างที่หนูบอก ถ้าแบบใบไม่เปื้อนนะคะ มันจะแดงเลยนะคะ นี่อันนี้ก็เขื่อนนะคะ โซนนี้มีแต่โคนแบบแจ่มๆนะคะ แดงชมพูอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อันนี้ก็จะเป็นจังหวัดนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ใบแข็งค่ะ ตัวนี้อยู่ในตับจังหวัดนะคะนี่อันนี้มีแบ่งนะคะ50 บาทนะคะสำหรับจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ นี่สีสวยมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวข้ามไปดูกันค่ะ นี่อันนี้สวยมากเลยนะคะ นี่ไล่ชมไปเลย อันนี้นกใหญ่นะคะ นกใหญ่ เดี๋ยวจะจับไปให้ดูค่ะ เพิ่งกลางออกมานะคะนี่นกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรสีนินนะคะ เพชรสีนินเนี่ยที่หนูบอกชอบนอกตู้นะคะ ใบแข็งแข็งนี่ดอกเขานะคะ ถ้าไม่ได้ผสมจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะฝ่อไปเองนะคะ เพชรสีนินวันนี้ก็มีมาแบ่งด้วยนะคะ ต้นกระถาง4 นิ้วนะคะ ต้นละ80 บาทนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็น หมอปริญญานะคะวันนี้มีมาแบ่งต้นละ100 บาทนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะสำหรับหมอปริญญานะคะนี่เพชรสีนินนะคะ นี่ นะคะ โอ้อันนี้สวยนะคะนี่ในเมืองนะคะในเมืองแล้วก็ หมอเขาอยู่อันนี้จะเป็นมหาราชนะคะมหาราชนี่แม่พันธุ์เขานะคะ นี่นะคะมหาราชวันนี้ก็มีมาแบ่งนะคะ อันนี้คือพรสวงนะคะพรสวงเปิดสวยมากนะคะตัวนี้น่าจะมีไซส์6 นิ้วแบ่งอยู่นะคะสำหรับพรสวงเผื่อใครสนใจนะคะจะเป็นไม้ออกเปิดๆนะคะสีแจ่มนะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ใส่แม่พันธุ์ของพ่อนะคะหรือต้นที่ผ่าแล้วเขาก็จะเอามารวมไว้บริเวณนี้นะคะจะเห็นได้ว่าบางกระถางนะคะจะไม่มีต้นก็คือเขาควักหัวไปอย่างเดียวเขาไม่ได้เอากระถางไปด้วยนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่ อันนี้เทพสถิตนะคะเทพสถิตอันนี้นะคะเป็นไม้เขาเรียกอะไรไม้มันอยู่ในกระถางสีนะคะแต่ก็นานแล้วเหมือนกันนะคะเผื่อใครสนใจนะคะมันโดนฝนค่ะตัวนี้อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป80 บาทนะคะเทพสถิตค่ะนะคะใส่รางไว้นะคะอันนี้ก็สวยค่ะเป็นลูกไม้นะคะออกเปิดชมพูทรงใบโพนะคะมีขาวชมพูแบบนี้ค่ะอันนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะหนูขอเป็นรหัสลูกไม้โพชมพูแล้วกันนะคะนี่จำง่ายดีโพชมพู100 บาทค่ะนี่ค่ะอันนี้เลิศมงคลนะคะเป็นสีแดงๆนะคะใบมันจะเป็นอันนี้หน่อยนะคะนี่แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็ ใบใหม่แทงนะคะขอคนรับได้นะคะตัวนี้ใบมันมีตรงนี้หน่อยมันไหม้แดดนิดนึงนะคะเป็นไม้นอกตู้ค่ะน่าจะมีหัวแล้วนะคะลงแบบว่า2ต้นเลยนะคะมีหน่อมาแล้วนะคะอันนี้ก็ให้ไปราคา100 บาทนะคะเลิศมงคลค่ะ นี่ค่ะอันนี้ทิพวาลีนะคะทิพวาลีใบเปื้อนนิดนึงนะคะมันโดนฝนอันนี้ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะสำหรับทิพวาลีนะคะ นี่ค่ะอันนี้เพชรจินดานะคะมีใบนี้ใบไหม้ไปนิดนึงนะคะต้นแข็งมาอันนี้ขอ50 บาทนะคะเพชรจินดาจะออกสีชมพูชมพูนะคะ อันนี้ก็จะมีหนุมานอมพระพานะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ1 2 3 4หน่อเป็นใบยาวๆนะคะไม้เก่านี่คิดว่าน่าจะเป็นพญาสุรเสนนะคะไม่ก็รถเสนนะคะก็ให้ไปเลยหมดนี่นะคะได้5หน่อเลยนะคะอย่างเงี้ยมีหัวแล้วแน่นอนอันนี้ขอราคา100 บาทนะคะได้2สายพันธุ์เลยนี่ค่ะ อันนี้เดือนมีนาคมนะคะใบน่ารักมากนะคะดูนะคะคือเขาเริ่มแบบว่า แก่แล้วนะคะเพราะว่าสีเขามาแล้วแบบนี้ค่ะหลอดใหม่กำลังจะแทงนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป 150 บาทนะคะสำหรับเดือนมีนาคมนะคะนาสวยมากเนี่ยค่ะนี่อันนี้ลูกไม้ขอบชมพูนะคะ เปิดสวยมาเลยอันนี้ขอราคาเอาไป70 บาทนะคะเหลือต้นเดียวนะคะลูกไม้ขอบชมพูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนิลนนนะคะนิลนนไม้เก่านะคะตัวนี้สีเริ่มมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีเม็ดขาวมาอีกนะคะตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะสำหรับนิลนนค่ะนี่อันนี้จะเป็นนางฟ้านะคะนางฟ้าขออยู่ที่ราคาเอาไป25 บาทนะคะสำหรับนางฟ้าจะเป็นโทนขาวนะคะขาวแบบล้วนเลยนะคะตัวนี้หรือว่าบางท่านก็จะเรียกนางฟ้าจำแลงนะคะนี่ค่ะหรือใครชอบลูกไม้สีเปอะๆนะคะตัวนี้ก็เปิดสวยนะคะทรงใบสวยด้วยนี่นะคะมีต้นเดียวเหมือนกันนะคะเป็นลูกไม้ค่ะหนูให้ไปอยู่ที่ราคา60 บาทนะคะขอเป็นลูกไม้เบอร์2แล้วกันนะคะเบอร์2ค่ะอันนี้หนุมานคลองเมืองนะคะเป็นใบชมพูนะคะโทนชมพูขาวขอบใบจะพลิ้วๆทรงใบยาวนะคะหนุมานคลองเมืองนะคะไซส์นี้หนูขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ100 บาทหนุมานคลองเมืองค่ะแล้วก็ตุ๊กแกนะคะตุ๊กแกจะอยู่ที่ต้นละ80 บาทเป็นตุ๊กแกดำนะคะก้านจะออกสีเข้มนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะอันนี้ยักษ์ปักลันนะคะยักษ์ปักลันเป็นไม้ป้ายนะคะอยู่ในตับรามเกียรติ์แล้วก็เขาจะกัดเม็ดด้วยนะคะเม็ดออกขาวๆเนี่ยค่ะอันนี้อยู่ที่50 บาทนะคะยักษ์ปักหลันค่ะหมอบอยู่อีกหนึ่งต้นนะคะสวยมากอันนี้คือสุวรรณภูมินั่นเองนะคะสุวรรณภูมิไซส์นี้ขอราคาเอาไป90 บาทนะคะใครชอบแดงนะคะอันนี้แดงจริงๆค่ะเป็นไม้เก่านะคะแดงเงาเลยนะคะนี่ทำความสะอาดใบสักหน่อยนะคะก็จะสวยเลยเนี่ยค่ะ เจอนายท้องเหม็นอีกหนึ่งต้นนะคะใครรับนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป110 บาทนะคะ110 บาทสวยมากอันนี้เป็นพญามนฟอร์มกอนะคะจะเป็นออกเข้มๆหน่อยนะคะลงหัวแล้วเรียบร้อยเป็นไม้หัวนะคะนี่มีตั้งหลายต้นค่ะในกระถางนะคะขอนับก่อนนะคะ 3-4 ต้นได้เลยนะคะสวยมากอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป ขออยู่ที่250นะคะ250พญามนต้นนี้ค่ะอันนี้สีปาดนะคะก็เป็นกอสวยเหมือนกันนะคะสีปาดเขาจะทรงใบยาวนะคะพื้นใบกัดชมพูเรียบร้อยนะคะเอาไปตั้งสวยๆได้เลยเดี๋ยวดูก่อนมีกี่ต้นนะคะมี4ต้นนะคะในกระถางเลยนะคะเป็นไม้ลงหัวไม้นอกตู้ค่ะพวกนี้นะคะอันนี้ก็ใครรับนะคะหนูขออยู่ที่กอนี้ขอ400 บาทนะคะ400 บาทคุ้มมากนะคะเพราะว่ามันเป็นไม้ต้นใหญ่แล้วก็ไม้นอกตู้ค่ะแข็งแรงแล้วนะคะนี่ค่ะอันนี้ยักษ์การุณราชนะคะจะเป็นไม้ทรงใบแบบว่า คล้ายๆนึกชื่อไม่ออกนะคะแต่ว่าทรงใบมันจะยาวๆนะคะเป็นคล้ายๆลูกศรหน่อยนะคะตัวเนี้ยนี่สีสวยนะคะตอนเด็กจะพื้นเขียวแล้วก็กัดแดงมานะคะอันนี้มีชื่อว่ายักษ์การุณราชนะคะเดี๋ยวหนูน่าจะมี6นิ้วแบ่งนะคะเดี๋ยวพาไปชมอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นกอนางรากสดแผงนะคะยกกอเลยนะคะนี่มี1 2 3 4หน่อนะคะเป็นไม้มีหัวแล้วนะคะนี่เอาไปทำกอได้เลยนะคะตัวนี้นางรากสดแผงต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ100 บาท อันนี้ทรพานะคะเป็นพญาควายเผือกนะคะในตับรามเกียรติ์นะคะตัวนี้ทรพาหน่อมีแล้วค่ะถ้านับต้นนี่คือมี5หน่อเลยนะคะ1 2 3 4 5มีหัวแล้วนะคะตัวนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปให้ราคาพิเศษเลยละกันขอ70 บาทเท่านั้นนะคะคุ้มมากมีตั้ง5ต้น5หน่อนะคะไปแยกก็ได้หรือเอาไปทำฟอร์มกอก็ได้นะคะทรพาค่ะพญาควายเผือกนะคะ นี่ค่ะอันนี้ยักษ์ลนพักนะคะฟอร์มกอดูสิคะแน่นมากนะคะไม่รู้กี่ต้นต่อกี่ต้นเนี่ยค่ะ นี่เกิน5ต้นนะคะหนูนับไปให้เกิน5ต้นแล้วกันเนี่ยค่ะใครรับนะคะกอใหญ่ๆคุ้มๆเลยนะคะกอนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป390 บาทนะคะ390 บาทแต่ว่าสีมันอาจจะไม่เข้มเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันเริ่มกัดมาแล้วนะคะ นี่แล้วก็มีอยู่ช่วงนึงค่ะแดดมันไม่จัดนะคะมันเลยไม่ค่อยใบเขียวนะคะตัวนี้ยักษ์ลนพักค่ะอันนี้วิจิตรจินดานะคะจะเป็นไซส์6นิ้วนะคะไซส์6นิ้วนี่ค่ะป้ายสวยนะคะเผื่อใครอยากได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา250 บาทนะคะสำหรับวิจิตรจินดาเป็นไม้กระดูกด้วยไม้ป้ายด้วยนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็น เพชรพระอุมานะคะเพชรพระอุมาอันนี้ก็จะกัดสีมาบ้างแล้วนะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป230 บาทนะคะไซส์6นิ้วค่ะวิจิตรจินดาเอ้ยไม่ใช่ค่ะเพชรพระอุมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะสามารถจดชื่อนะคะจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ